อยากพูดสักหน่อยไหม
ครับขอโทษนะครับ
อยากกล่าวขอโทษผู้เสียหายหน่อยไหมคะ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษยังไง
ขอโทษสังคมทุกคนครับผมขอโทษครับผม
ค่ะ คือเราได้ทำผิดไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมเปลี่ยนเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยอ่ะ
ครับอันนี้ก็ยอมรับแล้วแล้วก็เมื่อกี้ตอนก่อนขึ้นรถไปศาลเนี่ยก็มีขอโทษนะครับขอโทษสังคมนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ยังอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่
อย่างนี้อะไร
ได้รับความเสียหายหลงเชื่อนะครับที่เขาเรียรายเงินไปทำบุญเนี่ยเราได้ตรวจสอบแล้วที่ที่วัด
ใช่
ที่เขาอ้างแอบอ้างเนี่ยไม่มีการโอนเงินไปนะครับแสดงว่าเงินตรงนี้เอาเข้าเอาเข้าส่วนตัวนะครับ คนที่อยู่ในกลุ่ม เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี น้องเนี่ยนะครับรู้ดีนะครับถ้าใครโอนเงินไปจะให้ข้อมูลแล้วก็มีหลักฐานการโอนเงินเนี่ยก็แนะนำให้มา แจ้งกับผมเลยนะครับแจ้งผมเลยจะดำเนินคดีในส่วนที่เหลือต่อไปแล้วตอนนี้ก็มีผู้เสียหายที่ โอนเงินตามสลิปที่เขา ไปถอนนะครับที่อ้างว่าเป็นดาบตำรวจพรเทพเนี่ยก็ติดต่อมาแล้วนะครับติดต่อมาแล้วว่าอยากได้เงินคืนก็หลงเชื่อมาตลอดว่าเป็นตำรวจนะครับเขาชอบแสดงว่า ตัวเขาเนี่ย นายส่งไปทำคดีน้องนะครับแล้วก็พยายามแจ้งว่าวันนี้ทำอะไรทำอะไรทำอะไร นะให้กับผู้เสียหายทราบผู้เสียหายก็หลงเชื่อแล้วก็ บางบางคนเนี่ย ใช้คำนี้ครับก็คือสงสารสงสารน้องนะครับสงสารน้องแล้วก็อยากจะช่วยให้คดีเนี้ยสำเร็จนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยอยากจะถามพี่น้องประชาชนว่าตำรวจเนี่ยไม่มีใครเขาทำอย่างนี้นะครับเพราะว่า ในการเปิดเผยข้อมูลทางการสืบสวนเนี่ยไม่มีใครเขาทำกันตำรวจจริงไม่ทำนะครับแล้วก็ ฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่า ในกรณีที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแล้วมีการตั้งกลุ่มเนี่ยพยายามอย่าเข้าไปนะครับเพราะว่าอาจจะมีพวกมิจฉาชีพนะครับที่มาแสดงตัวเป็นคน มีข้อมูลมาเปิดเผยแล้วก็พยายามสวมรอยตำรวจนะครับเช่นว่าตำรวจจะแถลงข่าวอย่างเคสเนี้ยก็มีการสวมรอยว่ารู้ข้อมูลในการสืบสวนแล้วก็พยายามติดต่อไปให้แฟนคลับเนี่ย ติดตามแล้วก็หลงเชื่ออยากช่วยเหลือให้คดีสำเร็จนะครับ ก็เราก็ไม่เราก็มีการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดแล้วก็ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ไม่เอาไว้อยู่แล้วนะครับกรณีนี้ซึ่งคดีนี้เรา ไม่เอา เอาเหยื่อมาเล่นนะครับไม่เอาเหยื่อมาเล่นไม่หากินกับผลประโยชน์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็เต็มที่ครับครับ
สอนอเขาอ้างเขาอ้างเป็นหน่วยไหนยังไงครับ
ก็ใน อันนี้เป็น เป็นข้อมูลที่เอ่อ เอฟ ซี ในกลุ่มเนี่ยเขาแคปไว้นะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยพอเขาเริ่มจับได้แอดมินเริ่มจับได้ที่มีพยานชี้เมื่อวานเนี่ย ก็พยายามลบข้อมูลตรงนี้ทิ้งแต่ก็มีแอดเอ่อมี
ผมไม่ใช้
เอฟ ซี ก็คือคนสมาชิกในเพจเนี่ยแคปไว้นะครับก็จะมี เอ่ออ้างว่าเป็นตำรวจปปสบ้างนะครับปสบ้างแล้วก็ชอบถ่ายรูปที่กองกับสืบมุกดาหาร นะครับที่ปจวมุกดาหารนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับรถปจวมุกดาหารรถตู้นะครับ แล้วก็รถของสภ.กกตูมนะครับว่าแสดงตนว่าเป็นตำรวจนะครับแล้วก็มีบัตร ห้อยคอนะครับตาโล่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ที่ ส่งมาทางออนไลน์นะครับแล้วก็เขาก็มาให้การมีบางส่วนมาให้การแล้วนะครับว่าเป็นคนที่เก็บข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ
ข้อหานะตอนนี้ที่มีการแจ้งฝากขังไป
ข้อหาเนี่ยตั้ง ตอนนี้มีสองข้อหาหลักๆนะครับก็คือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ นะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จนะครับอันนี้โทษไม่เกินห้าปีนะครับปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับ สองก็คือการแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานนะครับก็คือเขาพยายามจะแสดงแสดงในใน เฟซบุ๊ก ว่าเขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับกระทำตัวเป็นเจ้าพนักงานนะครับกระทำการเจ้าพนักงานอันนี้ก็โทษไม่เกินหนึ่งปีนะครับโทษไม่เกินหนึ่งปี ก็อันนี้คือสองข้อหาหลัก แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตอนนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับความเสียหายเกิดขึ้นที่ว่าเขามีการ เอ่อเรียรายเงินนะครับเรียรายเงินคือพอตัวเองมีมีราคาแล้วเป็นเป็นตำรวจเป็นฮีโร่ที่ทำทำคดีน้องชมพู่เนี่ยก็มีคนอยากจะช่วย ชวนทำบุญคนก็แห่กันทำบุญอันนี้ทราบว่าเป็นเงินประมาณแสนกว่าบาท แต่ตอนนี้กำลังรอผู้เสียหายมานะครับแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยก็คือเอ่อ หลอกว่าเป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับทำคดีน้องชมพู่แล้วก็ติดต่อกับผู้เสียหายที่ต่างประเทศนะครับ เอ่อหลอกเอาบัญชีธนาคารนะครับบัญชีธนาคารที่มีเงินในประเทศไทยเนี่ยไปถอนเงินอ้างว่าเป็นแฟนกันซึ่งไม่เคยเจอหน้ากัน ติดต่อทางเฟซอย่างเดียวแต่ว่าพยายามพูดว่าตัวเองทำคดีนี้ผู้เสียหายติดต่อมาแล้วว่าเป็น เข้าใจว่าเป็นตำรวจมาตลอดนะครับอันนี้ซึ่งเป็นการกระทำการที่ที่แสดงความเป็นเท็จนะครับหลอกลวงนะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของผู้เสียหายจากการสอบเนี่ยเขาให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธยังไงบ้าง
ก็ ตอนแรกก็ไม่ไม่รับนะครับ พอเรามีพยานหลักฐานที่พยานหลักฐานเป็นตัวเป็นตัวบอกอยู่แล้วนะครับว่าเขาทำอะไรเราก็ให้เขาดูว่าเขารับไหมเขา